สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับ วันนี้แปลกตานิดนึง วันนี้แวะมาสถานที่ใหม่ครับของ The Decorum ครับ จริงๆแล้วพอพูดถึง Decorum แล้วเราก็จะนึกถึงเสื้อผ้าที่แบบออกแนว Sartorial Wear นะครับ หรือว่า Classic Menswear Tailor Made แล้วก็มีการ trunk show ของแบบหลากหลายเจ้านะครับ ที่เป็นห้องเสื้อชั้นนำของโลกใบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่น หรือแม้กระทั่งในประเทศสหรัฐอเมริกาเองก็ตาม แต่ว่าวันนี้เรามีคอนเซปต์ใหม่ของร้าน The Decorum ครับที่เพิ่งเปิดตัวไป คือย้ายจาก M Quartier มาอยู่ที่ Emporium นะครับฝั่งนี้นะครับมีชื่อว่า The Decorum Old Trove นะครับสิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากที่อื่นก็คือสไตล์ของร้านครับและคอนเซปต์หลักที่แตกต่างจากร้านอย่างเกสรแน่นอนนะครับนั่นก็คือว่าที่นี่ครับจะออกแนว Americana หรือว่าเน้นสไตล์ความเป็น Ivy แล้วก็ preppy เป็นหลักนะครับโดยเสื้อผ้าที่เลือกมามันจะมีความกลิ่นไอของแบบสไตล์อเมริกันค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นแบบเสื้อรักบี้หรือแม้กระทั่งแบบกางเกงยีนและอื่นๆใดครับที่มีความ rugged มากขึ้นนะครับแน่นอนพอพูดถึงที่นี่ก็จะมีแบรนด์บางแบรนด์ที่วางขายที่นี่เท่านั้นด้วยนะครับแต่ว่าหลาย ๆ แบรนด์ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีความใกล้เคียงกับ Decorum ที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบรองเท้าอย่าง Crockett and Jones ครับเดี๋ยววันนี้พาทุกท่านมาดูที่ร้าน Old Trove แห่งนี้ครับเดี๋ยวพาไปดูทีละ section เลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละ section เป็นยังไงนะฮะ เริ่มตั้งแต่โซนแรกตรงนี้นะครับ โซนแรกตรงนี้มันจะเป็นเสื้อผ้าของคาโมชิตะนะฮะ อันนี้จะเป็นสูทนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม สีนะครับ มีสีน้ำตาล สีน้ำเงิน สีเขียวนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมคิดว่ามีอยู่ทุกร้านนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นคอลเลคชันพิเศษที่ทำกับคาโมชิตะที่ร้าน Decorum นะครับ เสื้อผ้าด้านล่างก็จะเป็นเสื้อผ้าสไตล์แบบ casual wear นิดนึงนะครับของคาโมชิตะนะฮะ ไล่มาครับ ตรงนี้จะเป็น Alden และรองเท้าที่น่าจะเห็นได้ชัดมากๆก็น่าจะเป็นคู่นี้อย่างนี้ full strap กับ Tassel Loafer นี่น่าจะเป็น สอง ตัวที่ทุกๆ คนน่าจะอยากได้นะครับ อันนี้คือ Alden นะครับผม แบรนด์ต่อมาคือแบรนด์ข้างๆครับ อันนี้ครับ Bison and Co ครับ ก็ถือเป็นแบรนด์แนว Americana จริงๆนะครับ แล้วก็มีความ rugged ค่อนข้างสูงนะครับ ก่อตั้งโดยคุณอีทันแล้วก็คุณเคนจินะครับ ซึ่ง สอง ท่านนี้ชื่นชอบสไตล์ที่แบบวินเทจวินเทจหน่อยนะครับ ถือว่าน่าสนใจอีกหนึ่งแบรนด์แน่นอนครับ ลงมาข้างล่างครับ อันนี้เป็น Le Monk นะครับ เป็นแนว French Jacket หรือ French Workwear นะครับ อันนี้คือ Le Monk นะครับ ข้างๆนี่หว่า อันนี้คือตัวที่มาใหม่ที่สุดนะครับ อันนี้คือ Lavenham นะครับ Lavenham เนี่ยก็เริ่มต้นมาจากการทำผ้าคลุมหลังม้าแล้วกันนะ เวลาเราแข่งม้าครับ สมัยก่อนเนี่ย ถ้าม้าเขาแบบหนาวมากๆเนี่ยเขาอาจจะต้องมีผ้าไว้คลุมใช่ไหมอันนี้เป็นแบรนด์แรกที่ผลิตผ้าคลุมหลังอานม้า หรือผ้าคลุมตัวม้าครับที่ไม่ใช่ผ้า fur แข็งๆหรือว่าหนักๆเวลาโดนน้ำอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้จะเป็นผ้าพิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงครับ เวลาหุ้มเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะตัวม้าเองก็จะอุ่นมากๆ แล้วก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับแล้วก็จะมีแบบ Escort ช้างข้างล่างจะเป็น Percival นะครับไล่มาเข็มโคงเข็มขัดฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มีมีแปรงปัดด้วยนี่ อันนี้ดีมากนะ ผมว่าใครมีเสื้อผ้าที่เป็นแนวแจ็คเก็ตหรือว่าเป็น overshirt ที่ไม่ค่อยอยากซักบ่อยๆครับ ใช้แปรงปัดแบบนี้ผมว่า work เลย แนะนำแนะนำแนะนำแล้วก็เสื้อ knitwear จาก The Decorum ครับ ก็อยู่ฝั่งนี้เหมือนกัน อย่างที่บอกไปครับว่าที่นี่จะเน้นหนักไปทางกางเกงยีนซะเยอะเห็นปะดูข้างล่าง นี่ อันนี้ก็จะเป็น Oslo Full House จนถึงแบบ Resolute นะครับผม อันนี้คือฝั่งเดียวนะ จริงๆมี สอง ฝั่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวไล่ค่อยๆไล่ไปนะ ข้ามมาฝั่งนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋าของแบบ Southern Field ซึ่งผมว่าดีมากๆ เนื่องจากว่ามันมีความเบาที่ค่อนข้างสูงนะฮะ เบามากๆ ก็ผ้าเป็นผ้าแบบ wax canvas นะครับ สามารถกันน้ำได้บ้างนะครับ เลยไปฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตของคามาคุระนะครับ พร้อมเน็กไทนะ จะมีความแบบ sartorial นิดๆ แล้วก็เสื้อคามาคุระแบบอย่างเยอะเรียงอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับมาดูแจ็คเก็ตครับ แจ็คเก็ตก็จะมีของทั้ง Casa del Sarto นะครับ แล้วก็ Ring Jacket อยู่ฝั่งนี้ด้วยนะครับ กางเกงก็เอจิสัญญาไล่มาฝั่งนี้ก็จะเป็นรองเท้าแล้วครับ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่John Lobb นะครับ ยาวลงมาข้างล่างนี่ก็จะเป็นแบบ Fugashin ไล่มาอีกก็จะเป็นแบบ James Weston นะครับ แล้วก็ Crockett and Jones ครับ แต่ว่ามันมีแบรนด์แบรนด์ใหม่ละกัน แบรนด์ใหม่ที่เข้ามาวางขายที่นี่มีทั้งหมด สาม แบรนด์ที่ผมอยากแนะนำแล้วกันนะครับ จริงๆก็ไม่ใหม่มาก บางแบรนด์ก็อยู่มาสักพักแล้ว แบรนด์แรกที่ผมบอกไปก็คือ Levenham นะครับ อันนี้บอกไปแล้วนะครับ แต่ว่าเหลืออีก สาม แบรนด์ แบรนด์แรกที่อยากจะแนะนำซึ่งผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันออกเสียงว่าอะไร แต่ว่าเท่าที่ผมอ่านมา มันอ่านออกเสียงว่า with แต่ว่าเขาอ่านว่า Wise กันครับ อ่านว่า Wise ก็เราเรา Wise ตามกันไปแล้วกันนะ อันนี้ครับ นี่คือ Wythe New York นะครับ Wythe New York เนี่ยมันจะมีความเป็นแบบเสื้อผ้าที่เขาต้องการจะผลิตให้ใกล้เคียงกับของเดิม โอ จี ที่สุดเท่าที่ทำได้ คือเขานึกถึง snap button ที่ถูกแต่งโดยคุณเจมส์ดีนอย่างเงี้ยแล้วอยากได้วัสดุหรือคุณภาพที่ใกล้เคียงเดิมที่สุดครับ ก็เลยเกิดเป็น Wythe New York ขึ้นมานะฮะ ผ้าก็จะมีความหนาครับ อย่างตัวนี้จะเป็นแนวแบบ flannel นิดนึงนะครับ เหมาะกับแบบ fall winter ใครที่ชื่นชอบเสื้อผ้าแนวหนาๆ นุ่มๆ หน่อยนะครับ Wythe New York ถือว่าน่าสนใจมากๆนะฮะสำหรับใครที่กำลังจะเดินทางไปเที่ยวแล้วกันต่างประเทศ ซึ่งตอนนี้อากาศก็น่าจะเลขเดี่ยวกันแล้ว เริ่มมองหาเป็นตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้เป็นหนัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ สี่หมื่น มีทอนแล้วกันอ่ะตัวนี้ ผมว่าเท่ดีนะ มีรายละเอียดแบบแนวคาวบอยคาวบอยอยู่ด้วย ต่อมาจะเป็นแบรนด์ที่เริ่มต้นในปี สองพันสิบหก ครับผม อันนี้เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ ชื่อว่า ดี ซี White นะครับ ดี ซี White มันจะออกเป็นแนวแบบ young ลงมานิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเน้นความเป็น Ivy League ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นแนว preppy ที่ชัดมากๆอ่ะเดี๋ยวผมหยิบสูทตัวนึงให้ดู พอหยิบมารู้ๆว่า preppy แน่นอนอย่างตัวนี้ ตัวนี้เป็น Seersucker นะครับ นี่ คือมันญี่ปุ่นอเมริกันรวมตัวได้อย่างดีนะครับ ซึ่งแน่นอนพอนึกถึงสไตล์ที่เป็นอเมริกันที่ประเทศที่หยิบมาทำให้สไตล์นี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งก็ต้องยกให้ประเทศญี่ปุ่นเลยนะกับ Americana ที่หยิบเอาสไตล์สูทแบบแซกสูทของอเมริกามาผลิตใหม่นะครับ เท่เนอะถ้าสูทไม่ใช่ทางครับ มีอีกตัวหนึ่งนี่นี่นี่อันนี้เป็นแจ็คเก็ตครับ ก็จะออกแนวแบบสกอตสกอตหน่อย แต่ว่าผ้าโปร่งมากนะครับ เพราะฉะนั้นใส่ในอากาศบ้านเราได้สบายๆเลย อันนี้ดีมากๆนะฮะ ดี ซี White เนี่ยก็จะมีราคาที่ค่อนข้างถูกลงมาอีกนิดนึงนะครับ อย่างแจ็คเก็ตก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ สูทก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ มีแจ็คเก็ตอีกหลากหลายนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็น่าสนใจนี่ อันนี้คือสกอตที่สีสันสดใสดีครับ กึ่งๆกับความเป็นมาดาร์นิดๆ มีลูกเล่นได้สนุกขึ้นอีกนิดนึงแล้วกันนะ ผมว่าถ้าคุณกำลังจะเลือกแต่งเป็นแนวสกอตที่เท่กว่าปกติอีกหน่อยครับ ก็ลองเป็นอันนี้ก็ได้ อันนี้อาจจะเป็นสีสันที่ไม่ค่อยตัดอ้อยสักเท่าไหร่นะครับ เขา blend สีมาได้ดีนะฮะ นี่คือ ดี ซี White ครับ ซึ่งวางขายเฉพาะที่นี่เท่านั้นนะครับ ที่ Decorum Old Trove นะครับ รวมถึง Wythe New York ด้วยนะครับ มีอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมอยากแนะนำเพราะว่าตัวผมเองมีหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือตัวนี้ Captain Sunshine ครับ Captain Sunshine ถือเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเหมือนกันนะ เห็นได้ชัดว่าทั้งหมดทั้งมวลในนี้ก็จะมีแบรนด์ญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ inspire มาจากเสื้อผ้า tailoring แต่ถูกตัดออกมาให้มันกลายเป็น casual หน่อยนะครับ หลักสำคัญเลยก็คือตัวผ้าที่มีความพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นแบบผสม silk หรือผสมลินินหรือใดๆก็ตามนะครับ แล้วก็ cutting ที่ออก casual นิดๆ ผมว่าสวยเลยอันนี้คือ Captain Sunshine ครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดคุณกำลังมองหาแจ็คเก็ตสักตัว หรือว่าคุณกำลังอยาก mix and match แล้วก็ยังไม่ค่อยอยาก get into แบบความ tailoring ขนาดนั้น ไม่อยากได้ความเป๊ะขนาดนั้น อยากแต่งแบบสนุกสนุก loose ๆหน่อย อันนี้ถือเป็น option ที่ดีครับ จาก Captain Sunshine นะฮะ Captain Sunshine ก็วางขายเฉพาะที่นี่เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวพามาให้ดูอีกตัว ตัวนี้เป็นตัวที่ผมคิดว่าไฮไลท์สุดในร้าน ซึ่งพนักงานที่นี่ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะว่าไฮไลท์ที่สุดในร้านครับคือตัวนี้ อันนี้คือของจริงแล้ว อันนี้คือสกอตของจริงแล้ว bowling shirt ครับ ก็คือจะค่อนข้างสั้นหน่อยนะครับ เป็นแนว crop crop นิดนึงนะฮะ นอกเหนือจากสีนี้แล้วนะครับ ยังมีสีแบบ สีขาวผ้า seersucker แล้วก็สีดำผ้า seersucker นะครับ ทั้งสองสามสีเนี่ยผมคิดว่าไปเร็วมากๆนะ หมดเร็วแน่นอนนะครับ มีหลากหลายท่านมาลองไซส์แล้วผมว่าเท่ดี สิ่งที่มันน่าสนใจเพราะว่ามันสั้นเนี่ยแหละครับ มันแตกต่างจากตัวอื่นๆแน่นอนที่คุณมีอยู่ในตู้เสื้อผ้านะฮะ พอมันเป็นเสื้อผ้าที่มันมีกลิ่นความเป็นญี่ปุ่นนิดนึงนะครับ มันก็เลยทำให้ภาพรวมของร้านมันดูญี่ปุ่นญี่ปุ่น แล้วก็ดูเท่แบบนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้เสื้อผ้าสไตล์นี้นะ มีความแบบกลิ่นอายญี่ปุ่นหน่อยๆนะครับ แล้วก็แต่งตัวเป็นผู้ชายที่เนียบขึ้นอีกนิดนึง แต่ว่าไม่ได้เนียบมากแนะนำที่นี่นะครับกับ Decorum Old Trove ครับ ชั้นหนึ่งนะฮะ ใครหาไม่เจอก็แนะนำให้เดินวนมาจากทางเชื่อมนะครับ แล้วก็เดินวนขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นมานิดเดียวนะครับ ร้านจะอยู่ติดกับ Two Feet and Hill นะครับ แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับ Bean House นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ตัวนี้ที่ผมใส่อยู่เป็นของ ดี ซี White นะครับ ผมว่าเท่นะ แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนฮะ สวัสดีฮะ นอกเหนือจากทั้งหมดที่พูดไปครับ ยังเหลืออีกหนึ่งอย่างครับ ที่ทุกท่านน่าจะมาลองดูครับ นั่นก็คือกางเกงครับ นี่กางเกง โอ จี หนึ่งศูนย์เจ็ด ครับ จากภูเขาครับ มีทั้งสีเขียวและก็สีขาวครับ ซึ่งตัวผ้ามันค่อนข้างนิ่มมากๆนะฮะ จริงๆ อยากให้มาลองดูครับ ใครที่ยังไม่เคยมีกางเกงแบบ โอ จี หนึ่งศูนย์เจ็ด เลยที่ออกแนว military แบบนี้นะฮะ ที่นี่มีให้ลองด้วยครับอ่ามันจะออกแนว straight fit จริงๆนะฮะ เป็นทรงตรงๆเลยครับสวมใส่ง่าย แล้วก็ด้วยความที่ผ้ามันนุ่มมากๆนะครับ มันทำให้เราสามารถเอามาหยิบใส่ในชีวิตประจำวันได้ง่ายแล้วกันนะครับ แล้วก็เหมาะกับอากาศบ้านเราค่อนข้างมากเลยทีเดียว ผ้าไม่ได้หนาครับ แล้วก็ตัดเย็บคุณภาพโดยฟูเขาครับผม